สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
โชว์ไปกระพบนะครับ
นะก่อนจะเข้าลูกค้าน้องโอมคนถามเยอะตกลงเป็นอะไร
ถามว่า ก็ป่วยเป็นโควิดติดโควิดมา
น้องโอมเขาป่วย บางคนเขาก็ไปเมาส์บอกน้องโอมเป็นไอ้นี่
มีแม่คนเดียว ดูรายการทุกวัน
โอ๊ย ไม่จริงใส่ร้ายแม่
พูดทุกวันมันเป็นฝีดาษลิงบ้างฝีดาษชะนี มั่วมันไม่รู้อะไร
ก็ตอนนี้ฝีดาษกำลังมาไง
ก็เป็นโควิดไม่ได้เป็นฝีดาษ
แม่ก็เป็นห่วงนึกว่าโอเป็นฝีดาษ
เขามีแค่2คนอยู่ตอนนี้ไม่อยากเป็นรายที่3
อะไรอ่ะ ใครอะเป็นละสองคนคืออะไรอ่ะ
ก็ฝีดาษลิงในไทยไง
อ๋อแต่คนนั้นเขาเกิดจากการแบบไปมีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาตินะ
ก็นั่นแหละ มี2 คน
แต่มันหายได้แล้วนี่เขาบอกมันหายได้แล้วฝีดาษลิงอ่ะ
มันก็หายได้แต่ว่ามันมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะยาแล้วก็วัคซีนที่มันรองรับในระดับหนึ่งก่อน
มันมีมาตั้งนานแล้วโรคฝีดาษแต่โอมเคยปลูกฝียังตอนเด็กๆ
เคยแล้ว
เคยแล้วใช่ไหมก็จะไม่เป็นนะ
ใช่ เหรอ
ก็ฝีไงมันก็คือฝีดาษก็คือฝีไงโรคนี้มันหายไปจากโลกนี้มานานแล้ว 20-30 ปีแล้ว นะฮะโรคฝีดาษเนี่ยนะฮะแม่เซฟลูกผู้ชายก่อน
เอาช่วงแรกก่อนขอบคุณโซโซโน่
ช่วงแรกนะคะโซโซโน่คุณผู้ชมนะซื้อกันหรือยังรีบไปซื้อกันมาเลยนะฮะดูแลสุขภาพกันไว้นะฮะกับโซโซโน่คุณผู้ชมนะฮะใครอยากผอมใครอยากหุ่นดีก็ต้องโซโซโน่เท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะทำไมต้องเป็นโซโซโน่เพราะว่าโซโซโน่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักนะฮะหลายคนก็บอกว่าลองมาหลายวิธีแล้วลองมาหลากหลายแล้วน้ำหนักไม่ลงมันต้องมีตัวช่วยเชื่อพี่ถ้าจะให้ลงดีลงเร็วๆลงถาวรยังไงก็ต้องมีตัวช่วยออกกำลังกายก็ดีไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ต้องมีตัวช่วยเพราะว่าตัวนี้ก็พี่ขวัญกับน้องต่อเนี่ยเขาคิดมาก็คือเขาใส่ซินไบโอติกซินไบโอติกเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นมันดังมากเมื่อก่อนมันดังมากในญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกา
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เอาเข้ามาแล้วก็ใส่เข้าไปเขาใส่เพิ่มไปนะคุณผู้ชมนะตัวนี้แพงด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะไปทำงานเคลือบลำไส้ดึงเฉพาะสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นขับออกมานะฮะคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยน้องต่อ100 กว่าโลยังลดเหลือ60 โลได้คุณก็ต้องทำได้นะวันนี้จัดโปรพิเศษเลยค่ะ
ครับจัดเลยนะครับวันนี้นะฮะโซโซโน่ปกติราคา1กล่องนะกล่องละ 1,590 บาทนะครับแต่วันนี้นะฮะให้คุณจ่ายเพียง1กล่องเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจนะฮะพี่ขวัญมีเคล็ดลับด้วยนะฮะลดควบคู่การปรับอาหารแบบนี้สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับที่ LINE แอดโซโซโน่ไทยแลนด์หรือสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับกับโซโซโน่ by ขวัญพิลมลินนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูดราม่าควันหลง MUT 2022 นะตอนนี้ได้คนมงไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วคือคุณแอนนาเสือนะครับแต่
อ้าว แอนนาทีวีพูลเหรอ
แอนนาเสือ
อ๋อนึกว่าแอนนามีคนเขารูปขึ้นรูปแต่แอนนาทีวีพูล
ไม่ใช่ นะฮะดราม่า MUT 2022 นะฮะแต่ก็มีดราม่าที่หลายคนกับพูดถึงประเด็นนั้นประเด็นนี้กัน ล่าสุดก็มีประเด็นที่ว่านิโคลีนเนี่ยเหมาะสมกับมงกุฎมากกว่าแอนนานะฮะมงลงเพราะว่ามี story ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ฐานะยากจนหรือเปล่านะครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นดราม่าที่พูดถึงกันนะฮะคืออย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ได้กลายเป็นข้อถกเถียงกันอย่างหนักเลยคุณผู้ชม โดยเฉพาะกับประเด็นที่นิโคลีนเนี่ยนะครับผู้ที่เคยได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World 2561 มาแล้ว และก็ถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งเลยจากการประกวดในปีนี้นะครับ แต่ไปถึงฝั่งฝันไกลที่สุดก็แค่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ จนหลายคนมองว่าผลตัดสินเนี่ยค้านสายตาประชาชน อาจทำให้ชาวไทยเนี่ยชวดเข้ารอบลึกๆของกองใหญ่ Miss Universe 2022 ปีนี้ได้
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับหลายคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าใน 5 คนที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยแอนนาเนี่ยเป็นคนที่ drop ที่สุดในบรรดาทุกคน
โหล
แต่ไปได้ไกลที่สุดเขาบอกแบบนี้นะ ซึ่งทางคุณปุ้ย TPN หรือแม่ปุ้ยเองก็ยอมรับครับว่าการตัดสินใจให้มงกุฎกับใครสักคนหนึ่งในปีนี้เนี่ย5 top 5เนี่ยเขาบอกลำบากใจแล้วนะ
ค่ะ
แต่ในส่วนหนึ่งที่ให้กับแอนนาเองเพราะว่าแอนนาก็มี story ของตัวเอง คือต้องสู้ชีวิตนะชีวิตต้องสู้เป็นนางงามที่เกิดจากกองขยะ ส่วนเรื่องของการพูดการตอบคำถามความสวยใดๆ สามารถ train และปั้นต่อไปบนเวทีใหญ่ได้
ค่ะ
นะฮะซึ่งนะฮะหลายคนก็ยังมีเกิดขึ้นดราม่าอีก เพราะแฟนนางงามบอกว่า การที่แอนนาเอา story ชีวิตของตัวเองมาขายเนี่ยอาจจะประทับใจอาจจะได้ใจคนไทย
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้ไปไกลหรือได้ใจคนเวทีโลกนะครับ เพราะตรงนั้นนะแข่งขันกันที่ความสวยและก็การตอบคำถามชิงไหวพริบจริง ๆ ต้องรอบรู้ในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคม ไม่ใช่เอา story ว่าตัวเองเกิดมาจากไหนอะไรยังไง ถือว่าไม่สามารถเอาไปใช้ตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือกันหนึ่งดราม่าแรก อีกดราม่าหนึ่งนะฮะทางด้านของคุณปุ้ย
ค่ะ
TPN หรือว่าแม่ปุ้ยเองเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า จะให้นิโคลีนเนี่ยรองหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาช่วย train ฝึกกับคนมงเนี่ยกับแอนนาเสือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ไปสู้ต่อในเวที Miss Universe 2022 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วแบบนี้เหมาะสมแล้วหรอทำไมไม่ให้นิโคลีนมงไปเลยล่ะ ถึงนิโคลีนจะยินดีมาช่วยแต่ในฐานะคนดูก็คิดว่าไม่เหมาะสมนะ
ค่ะ
ควรให้เกียรติคนมงแล้วก็รองอันดับหนึ่ง แต่บางคนก็คิดว่าแม่ปุ้ยคงพูดไปอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่า ปีก่อนก็จะให้พรฟ้ามา train ให้อแมนด้ามา
เออ
train ให้
เออ
สุดท้ายก็ไม่ได้มาทำจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าพูดไปอย่างนั้นแหละหรือเปล่านะครับ
ค่ะ นะคะ
อ่ะเอาประเด็น เรื่องของ story ก่อนเกิดจากกองขยะว่า
ค่ะ ก็แม่เขาเป็นคนกวาดถนนใช่ไหม
สู้เวทีโลกไม่ได้ ใช่
บ้านเขาลำบาก
ใช่
เขาทำศัลยกรรมมาเยอะจนสวย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้การทำศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติ
ครับ
สำหรับเวทีประกวดอย่าไปซีลูก
ครับ
ทีแรกอ่ะพอเขาบอกแอนนาเสือพี่ไม่ได้ดูนะคะ เพื่อนโทรมาเขาบอกแอนนาเสือมงเราก็อ๋อแอนนาเสือแอนนาโอชื่อแปลกๆดีแล้วชื่อจำง่ายดีแอนนาเสือ
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันคล้ายๆกับน้องแอนนาทีวีพูนะคะ
<laughs> แต่คนละแอนนากัน
แล้วมีคนก็เอาภาพแอนนาทีวีพูกำลัง paint หน้าเป็นเสือเนี่ย
อ๋อ
มาใส่บอกว่าแอนนาได้มงนะคะ
<coughs>
ดิฉันก็งงก็ดีกับปีที่แล้วเยอะค่ะนะคะดีกับปีที่แล้วเยอะนะคะเพราะปีที่แล้วนี้ไม่ใช่นะคะปีนี้เขาสวยค่ะ
ครับ อืม
ปีนี้สวยค่ะต้องยอมรับว่าเขาสวย
อืม อืม
เขาเดินออกมารอบชุดว่ายน้ำพี่ไม่ติเลยนะคะชุดว่ายน้ำเขาไม่ติดโดยส่วนตัวน่ะไม่ได้ชอบนิโคลีนนะคะเฉยๆกับนิโคลีนเพราะเห็นจนเบื่อแล้วก็เลยเฉยๆ
อืม ครับ
อย่าโกรธเพราะพี่ต้องพูดตรงๆอย่าว่าพี่เพราะพี่ต้องพูดตรงๆ
อืม อืม
พี่เฉยๆกับนิโคลีนเพราะนิโคลีนนี่มาบ่อยแล้วจน
อืม
มันช้ำแล้วอะ
ครับ
ก็เลยเฉยๆแล้วก็ พอเห็นแอนนาเสือเดินออกมา คือหน้าเขา
พุ่งมาเลย
bright
เออ
ประกายหน้าเขาประกายเลย
ครับ อืม
แล้วก็อายที่ชอบ body มากชอบ body ชอบการชะไม้ชายตา
อืม
ชอบคือชอบหมดเลยในความเป็นอายแต่กลัวอย่างเดียวคือน้องอายชอบไตใหม่อายไตใหม่ นะคะแต่ว่าวันประกวดก็ทำได้ดีแต่วันประกวดก็ไม่มีผลแล้วล่ะค่ะเพราะว่าวัน prelim มันเป็นวันวางมงอยู่แล้ว
ครับ
นะคะก็ชอบแอนนาเสือนะ
อืม
ก็เฉยๆนะก็ไม่ดราม่านะ
ครับ
หลายคนก็บอกว่าภาษาอังกฤษพูดไม่ได้นู่นนี่นั่นนะคะกูก็เห็นส่งพูดได้ไปกูก็เห็นไม่เห็นก็เห็นตกรอบมันก็เยอะนะคะ
อืม
<laughs> ก็ลองส่งคนพูดไม่ได้ไปบ้างสิคะไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ
ปีที่แล้วกูก็เห็นพูดได้นี่ก็ยัง
เออ อืม
top 88 เลย
อืม
ปีนี้ก็ลองส่งเขาไปสิเขาสวยนะ
ครับ
เขาสวยนะพี่ชอบเขานะ
เออ
พี่ไม่ติพี่ไม่ขัดเลยคนนี้ พี่พร้อมเชียร์นะคนนี้
เออ
แต่ปีที่แล้วไม่ไหวจริงๆพี่บอกเลยนะคะ
เออ
Real Size Beauty นี่พี่บอกพี่ใส่หน้าเลยพี่บอก no จ้า no พักพักพักก่อนนะคะ
อืม แล้วอย่างที่ประเด็นที่บอกว่า story ล่ะที่แบบว่ามาจากแบบคนไทย
มันก็มีส่วนหนึ่งแหละเธอ
แล้วไปมันสามารถไป present บนเวทีโลกได้ไหมหรือว่าไม่เกี่ยวกันหรือว่ายังไง
ได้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 
ได้ไหม เนาะมันก็เป็น story ชีวิตนางงามอะ
ได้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 มันสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวได้แต่น้องจะสื่อสารได้ไหมอะ
เออ อืม
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อืม อ่ะไปเวทีใหญ่เราใช้ล่ามใช้ล่ามได้
ใช้ล่ามเราใช้ล่ามไม่โดน
เราจะโดนหักคะแนนไหม โดน เออ
เขาก็ใช้ล่ามมันทั้งนั้นแหละ
เออ
นะคะ
มันก็ไม่น่ามีปัญหาไหมอ่ะ
ไม่รู้ใช้ก็ว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้แบบว่าเป็นภาษาพ่อภาษาแม่ไง
เออ อืม
นะคะมันต้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นภาษาตอนนี้เอาสวยก่อนเอาสวยนำก่อนนะคะเพราะปีที่แล้วเราไม่ได้เอาสวยไง
เออแต่ปีนี้เขาไม่เอาลูกครึ่งนะ
ฮะ
ปีนี้ไม่ลูกครึ่งอ่ะ
อ้าว
ไทย
5 คนหรือคนที่มง
เป็นคนมงอ่ะ
อ๋อ
เออ
ก็เขาสวยอะสวยกว่าลูกครึ่งอะเขาสวยกว่า
เออ
เขาสวยกว่าลูกครึ่งอ่ะถ้าลูกครึ่งปีที่แล้วเป็นไงอ่ะ
เอาปีนี้ก่อน
มึงดูยืนกับพีเคกลายเป็นมดไปเลยอ่ะ
เฮ้ย พูดถึง5 คนปีนี้ก่อนสิ
กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนั่นแหละ บางทีมันก็ต้องเลือกให้ถูกนะคะการทำนางงามก็ต้องมีเทสนะคะ
เออ
นะคะมันก็ต้องเลือกที่สวยนำมาก่อน
อ่า
แอนนาเสือได้ไม่ติดค่ะไม่ติค่ะนิโคลีนได้ก็ไม่ติค่ะไม่ติดค่ะ
อืม ครับ
ใครก็ได้ค่ะไปได้หมดค่ะ
อืม
นะคะอายก็ได้ค่ะไม่ติดค่ะ
น้อยกันนะเนาะ
อายกันก็ได้ค่ะไม่ติดค่ะแต่เห็น
เออ ห้าคนปีนี้แม่ว่าถือว่าพร้อมไหมถ้าห้าคน
มัน5 คนเขาเอาแค่คนเดียว
ไม่หมายถึงว่าห้าคนที่เข้านะเหมาะสมกับห้าไหม top ห้าไหมที่แม่ดู
เขามันก็เวทีนี้เขาประกวดเขาก็มีแค่5 คนไม่เกิน10
อืม
ที่เป็นข่าวอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เป็นกระแส
ที่เป็นข่าวนั่นแหละมันก็มีอยู่แค่เนี้ยนิโคลีนแอนนาเสือ
เออ เออ อืม อืม
โอปอ
อืมเอออุปอก็สวยเนอะ
มันก็มีอยู่แค่เนี้ย คือเวทีนี้เขาจะไม่เล่นข่าวคนที่ไม่เข้าพวกเข้าพรรคก็ไม่มีข่าวไม่มีกระแสเวทีนี้เขาก็จะไม่ให้มีซีนไง เขาก็จะเชียร์อยู่ประมาณ5
อ๋อ
6 7 คนประมาณนี้แหละเขาประกวดกันแค่7
เออ
คน
บ้า30 แม่
ก็กูเห็นมีข่าวมีอยู่ 7 คนอยู่แค่เนี้ย
ก็ พูดไปเรื่อย หมายถึงแค่เป็นกระแสเฉยๆเออ
อย่างของแกรนนี่เขาก็มีข่าวทุกจังหวัดอ่ะอีพวกที่ตกรอบแรกยังมีข่าวเลยอ่ะ อันนี้มีอยู่7 คนที่มีข่าวนอกนั้นกูไม่เคยเห็นใครมีข่าวหรือที่ไม่มีข่าวเพราะว่าน้องยังไม่ถึงกัน
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่มีซีหรือเปล่า
แต่เขาว่าเขาไม่ได้เพราะว่าที่มีข่าวเนี่ยเขาสวยอ่ะเขาต้องยอมอ่ะ
ก็มันดีจริง
มันดีจริงอ่ะก็ต้องยอมเขาก็ตรงนี้เพราะว่าคนเรามันก็ต้องโฟกัสคนสวยไปว่าเขาไม่ได้
เออ ไม่ใช่ว่า เออ ไม่ใช่ว่ามีข่าวแล้วก็ไม่ดีไม่รอดก็อย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันรอดหมดไง
นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะคนนี้ไม่ติดค่ะไม่ติดสวยค่ะไม่ติดค่ะสวย
เออถือว่าสู้แล้วก็เป็นไทยแท้ใช่ไหมไทยแท้เลยเนาะ
ผ่าน ไทยแท้สวยสวยสวยเป็นเด็ก
เออ
cast โฆษณามาจากเอเจนซี่เด็กทำโฆษณาเด็ก
อ่า ครับ
cast โฆษณามาก่อนแอนนาเสือเนี่ย
อืม ดูสารคดีช่องเหมือนช่องไทยพีหรือช่องพีพีทีวีทักอย่างนะ
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละก็ของนี่แหละนาเสือนี่แหละเออดีมากเลยนะเรา story เออมีเรื่องราวดีมากเลย
มันมีเรื่องราวมันมีประวัติมันมีเรื่องราวแล้วเขาสวยด้วยชุดว่ายน้ำไม่ติด
อืม
ชุดว่ายน้ำใส่สวยอยู่
เออไม่เพล
ชุด ไม่ยาน
เออ <laughs> เพพอ
ไม่ยานไม่มีลงพุงพลุย
ใช่ไหม เว้ย
ไม่มีแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ก็รู้แล้ว
ไม่มีพุงพลุยไม่มีฟันเก ไม่มีจมูกหักจมูกงอเป็นแม่มดไม่มีคนนี้สวย
<laughs> โอเคโอ้ยพร้อมเชียร์
พร้อมเชียร์ให้กำลังใจพร้อมเชียร์คนนี้พร้อมเชียร์
อ่ะ พอพูดถึง Miss Universe Thailand เนี่ยก็ฝั่งของมิสแกรนด์บ้างพี่วัดเองพี่วัดก็พูดถึง MissUniverseThailand เหมือนกันนะว่าพูดถึงว่าคนมงปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็หลายคนก็พูดถึงว่าให้พี่ณวัฒน์เหมือนว่าคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากพี่วัดเองก็ได้ว่าพี่วัดเขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมงไหมครับ MUT ถามแต่คำถามแต่ผมก็ตอบได้นะก็โอเคครับยินดีกับน้องด้วย ผมโอเค การตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุดกล้าถามก็กล้าตอบอ่ะไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เหลือ ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่เป็นของตนเอง แล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบกันนะฮะดูแกนให้เป็นแกนนะครับ ดูอิงฟ้าให้เป็นอิงฟ้าไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครนะเพราะเราไม่เหมือนใคร
เออถูกต้อง
ขอความร่วมมือด้วยฝากด้อมด้วยว่าช่วยสอดส่องหน่อย
ถูกต้องเพราะพี่วัดก็พูดถูกแล้วไง ดูแกนให้เป็นแกน
นะฮะไม่ต้องเอาไปอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะในทางดีหรือไม่ดีต่างคนต่างใช้ชีวิตดีแล้วเพราะเส้นทางมันไม่เหมือนกัน
อืมเนี่ย
ก็ถูกต้องไง
ดูแกนให้เป็นแกนไป
ถูกต้องดูแกนให้เป็นแกนถูกแล้วค่ะ
เวไหนเวนั้นก็จบกันไปไม่ต้องมา บอกว่าดีกว่าไม่ดีกว่า
คุณชอบเวไหนคุณก็เชียร์ยูนิเวิร์ส
เออ
คุณชอบยูนิเวิร์สคุณก็เชียร์ยูนิเวิร์สคุณชอบ
อ่า แกน
แกนคุณก็ดูมิสแกรนด์ก็แค่นั้นคุณชอบสองเวทีคุณก็ต้องแอบดู
เนาะ อืม <laughs> ทำไมต้องแอบล่ะ
เดี๋ยวพี่วัดไม่ชอบ
ต้องแอบดูเลยเหรอ
มึงชอบแกนมึงก็ดูแกนไปให้บอสเห็น
เออ เออ
ถ้ามึงไม่ชอบมึงไม่ชอบแกนมึงก็ดูยูนิเวิร์สแต่ถ้ามึงอยากจะดูสองเวทีมึงก็แอบดูไป
เป็นนักแบบว่าซุ่มมองกันไปเรื่อยๆเออ
แอบดูไปเพราะเดี๋ยวพี่วัดเห็นก็ จะแกก็จะบอกว่าเออไม่รักเวทีพี่แล้วเหรอ
เออ
เออนั่นแหละ
เสร็จแล้วก็แอบแอบไป
นะคะ ดูยูนิชอบยูนิเวิร์สก็ดูยูนิเวิร์สนะคะก็อย่าไปว่าแกลนชอบแกลนส่วนใหญ่แกลนเขาก็ไม่ได้อะไรแกลนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากสนุกคำมันก็ไม่มีอะไร
อ่า อ่า
แต่ว่าชอบแกลนก็ดูแกนเพราะเดี๋ยวเราอยู่ในโลกสมัยใหม่แต่ถ้ามึงชอบทั้งสองเวทีเนี่ยมึงต้องแอบดู
เออ ครับ แอบดูแล้วเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
จะได้อยู่รอดและปลอดภัย
ใช่ถ้ามึงชอบสองเวทีมึงก็ต้องแอบดูเพราะเดี๋ยวพี่วัดแกก็จะบอกว่าไม่รักเวทีพี่แล้วเหรอ
เออ เออ น้อยอกน้อยใจขึ้นมาอีก
สวยปีนี้สวยค่ะให้ผ่านค่ะเชียร์ค่ะปีนี้สวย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 
ครับ ครับพร้อมเชียร์กับมิสยูนิเวิร์สนะ แอนนาเสือ
ทีแรกเพื่อนบอกไม่ได้อย่างนั้นทำไมไม่เป็นนิโคลีนไอเราก็ยังไม่ได้เห็นเนาะพี่ก็ยังไม่ได้เห็นขับรถอยู่ต่างจังหวัดกลางค่ำกลางคืนเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เลยจอดดูใน YouTube
อืม
ก็เฮ้ยสวยนี่เฮ้ยเขาสวยนะ
เออ ก็ประจักษ์อยู่
ประจักษ์อยู่นะก็ต้องให้เขานะเขาสวยอยู่แล้วพอดูชุดว่ายน้ำก็เอ้าใช้ได้นี่
อืม
ใช้ได้ชุดว่ายน้ำก็ใช้ได้คือหุ่นน่ะมันไม่มีใครสู้อายกันกับเฟิร์สหวังได้หรอก
อืม
แต่ว่า เขาก็ได้ที่3ไปน้องอายอยากให้อายไปซูป้านะอยากให้อายไปซูป้า
ครับ อืม
เพราะว่า taste อาย taste แตงกวานี่คือ taste ซูป้า
อืม
อยากให้อายไปนะคะซูป้า
อืมครับ
แตงกวาเดี๋ยวเพิ่งไปก่อนก็ให้อายไปก่อน <laughs> อยากให้อายไปซูป้านะพี่บอกเลย
ครับ
ว่านั่นคือ test ซูป้าอายเนี่ย
อืม
นะคะไม่หลุดเผลอๆได้ที่มงด้วยอายอ่ะแต่ต้องไปฝึกตอบคำถามให้เก่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนแอนนาเสือสวยค่ะสวยสวยอันนี้ก็ต้องยอมเขาเราต้องยอมอันไหนที่เขาทำดีเราก็ต้องชื่นชมเขาว่าพอเราไปดูใน YouTube จะเฮ้ยสวยยิ้มกว้าง
อืม
ตาสว่าง สไตล์นางงามผสมดาราสวยอยู่ได้
อืม ครับ
ภาษาไม่เกี่ยวหรอกเอาสวยไว้ก่อนสวยนำ
อืม
ไม่เป็นไรพอเอารูปขึ้น3ประเทศอ่ะมีฟิลิปปินส์ใช่ไหมมีไทยอินโดอ่ะไม่ตายนะ
ครับ ครับ เออ
ไม่ตายนะเผลอๆจะสวยสุดด้วยนะ
อืม
แล้วชุดว่ายน้ำก็ไม่กลัวด้วยนะเพราะชุดว่ายน้ำเขาใช้ได้อยู่เขากลมกล่อม
ครับ
ผ่านไม่ว่าผ่านสอบผ่าน
ครับอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้คุณแม่
อ่ะฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมนะโซโซโน่นะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะลดยังไงก็ต้องมีตัวช่วยนะน้องต่อเจ้าของผลิตภัณฑ์100 กว่าโลยังลงเหลือ60 โลได้คุณก็ต้องทำได้ซินไบโอติกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะมันมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกไปทำงานเคลือบลำไส้ดึงเฉพาะที่ใช้งานอันไหนที่ไม่ใช้ก็ขับออกไปแล้วก็กรองด้วยกระบองเพชรอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนักของเราเนี่ยมันพุ่งพรวดนะฮะ
อืม
วันนี้จัดไปเลยโปรพิเศษค่ะ
จัดเลยนะครับ1กล่องปกติราคากล่องละ 1,590 บาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่1กล่อง 1,290 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจ LINE แอดด้านล่างครับที่โซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน QR Code ติดต่อได้เลยกับโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ